สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีน มองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเดือนที่เท่าไหร่ละเอาว่าตอนนี้ก็3เดือนครึ่งแล้วนะครับที่อยู่ในห้องในหอและออกจากมหาวิทยาลัยไม่ได้ วันนี้ก็มหาวิทยาลัยก็มีประกาศใหม่บอกมาว่า ตอนแรกที่ผมบอกไปเมื่อคราวที่แล้วว่านักเรียนจีนจะสามารถกลับมาเรียนได้ในวันที่ 20 พฤษภา ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยพิจารณาแล้วไม่ต้องกลับมาเรียนนะครับ ก็สรุปว่าเทอมนี้เราจะได้เรียนออนไลน์กันทั้งเทอม และผมนั้นก็ยังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะได้ออกจากหอ <laughs> คือเพื่อนๆคนจีนตอนนี้ข้างนอกเรียกมากว่าแบบเฮ้ยออกได้หรือยังไปเที่ยวเร็วไปกินไปนู่นไปนี่ก็บอกยังออกไม่ได้ก็ตามนั้นฮะโรงเรียนยังคงคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลักก่อนที่จะทำอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังคงออกไม่ได้นะครับ อันนี้อัปเดตสถานการณ์ก็ช่วงนี้ติดอยู่กับการเขียนบทความเขียนการบ้านรายงานอะไรก็แล้วแต่ให้กับอาจารย์เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกลางภาค ก็จะค่อนข้างยุ่งๆนิดหน่อยงั้นก็วันนี้เป็นการคุยเล่นกันแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะชอบ <laughs> นะครับก็อยากจะมาเล่าเรื่องของ การที่ผมได้มาอยู่ในเว็บการ์ตูนพอดีว่าเมื่อวันก่อนวันศุกร์ที่8พฤษภาคมเป็นวันครบรอบ4ปีที่ผมได้ลงคลิปในเว็บการ์ตูนของจีน ชื่อว่า Bilibili อันนี้ใครตามการ์ตูนจีนอะไรก็น่าจะรู้จักแต่ผมคิดว่าน่าจะน้อยอยู่นะครับจะต้องบอกก่อนว่าผมอยู่กับเว็บ Bilibili เนี่ยซึ่งภาษาจีนเขาจะเรียกกันว่าบีจ้านเป็นชื่อเล่น นะครับจ้านแปลว่าสถานีเพราะฉะนั้น B ก็คือย่อมาจากตัว Bilibili นี่แหละครับบีจ้านเนี่ยจริงๆผมอยู่มาตั้งแต่ตอนนู้นและจริงๆก่อน4ปีด้วยซ้ำเพราะว่าสมัยก่อนตอนแรกที่เข้ามาอย่างที่ผมเคยเล่าไปใน part ก่อนๆว่าผมเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนเล่นเกมใช่ไหมครับแล้วก็เว็บนี้จริงๆก็เป็นเว็บการ์ตูนที่รวมค่อนข้างสมบูรณ์ในสมัยนั้นก็คือจะมีการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วก็แปลซับจีนอยู่ในนี้ก็ติดตามมาดูเพราะว่าจะได้เรียนภาษาด้วยอะไรด้วยก็อยู่กันมายาวจนกระทั่งจับพลัดจับผลูตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทำให้ผมตัดสินใจ ลงคลิปที่ตัวเองไปเล่นเกมเต้นที่ game center ในเกาะห้าง SM ลงไปในเว็บนี้นั่นแหละครับวันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ผมเป็นคนลงคลิป Content Creator หรือเปล่าก็ไม่รู้สำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่แน่ใจแต่วันนั้นลงไปแบบไม่ได้ตั้งใจก็คือกะว่าเฮ้ยลงขำๆคือเว็บนี้จะต้องบอกว่าเขาสามารถลงคลิปได้เหมือน YouTube แต่ว่า setting ค่อนข้างเยอะเอาว่าก็ลงคลิปได้เหมือน YouTube ผมก็กะว่าโอเคโยนไปเล่นๆก็หวังว่าจะเหมือน YouTube ที่แบบเอ้ยมีคนดูสัก100-200ผมก็ดีใจละคลิปนี้ตอนที่ผมลงครั้งแรกก็กะว่าโอเคเราคงจบกันแค่นี้แหละอะไรเงี้ยลงไปวันแรกก็ไม่มีคนดูเท่าไหร่ผ่านไป ครบ1อาทิตย์มีคนดู 1,000 ประมาณ 1,000 กว่าๆคนผมคิดว่าโอเคเราคงจบกันแค่นี้ความปรากฏคลิปผมดันดังหลังจากอาทิตย์ที่2เท่านั้นแหละเลขจาก 1,000 วิ่งขึ้นไปเป็นแบบคนดูหลักหมื่นก็แบบเฮ้ยคลิปดูหลักหมื่นและนึกสภาพนะฮะลงครั้งแรกที่ไม่มีการตัดต่อใดๆพิเศษคือตอนนั้นจำได้เลยว่าคลิปนี้ถ่ายโดยใช้เอามือถือเหน็บกับที่ไทยเราจะมีอยู่อันนึงที่มันเป็นที่หนีบอะครับก็หนีบแล้วก็พันไว้กับตรงตู้เกมเต้นแล้วก็ถ่ายลงมาอารมณ์เหมือนถ่ายกล้องวงจรปิดอย่างนั้นนะครับถ่ายลงมาแล้วก็ตัวเองก็เต้นแล้วก็ตัดแค่หัวท้ายแล้วก็ลงไปทั้งอย่างนั้นเลย <laughs> ไม่มีการปรับสีปรับแสงใส่เพลงใหม่อะไรทั้งสิ้นลงไปดุ้นๆอย่างนั้นแต่คนดูเยอะมากก็ไม่คิดว่าจะดังนะครับจริงๆแล้วจากคลิปนั้นคือมันไม่ใช่มีแค่ว่าคนดูแค่หลักหมื่นนะตอนนั้นจริงๆก็ทราบว่าเพื่อนมาบอกว่าแบบเขาก็มีคนที่ดึงดูดคลิปจากเว็บนี้ไปลงเว็บอื่น นั้นหมายความว่ามีคนเห็นผมมากกว่าหมื่นแน่นอนจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ลงคลิปแรกคลิปนี้ คือที่ถัดมาหลายคนรู้จักแม้กระทั่งมีต้องเรียกว่า FC คนแรกๆที่ผมรู้จักแล้วอยู่ในเมืองเดียวกันคือก็บอกว่าหลังจากเห็นคลิปนี้แล้วเขามาตามดูผมเล่นเกมเต้นด้วยที่นี่ <laughs> ไม่อยากเชื่อเลยแต่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะตอนนี้ก็เป็น เพื่อนที่ดีกันไปแล้วเป็น FC ด้วยเป็นเพื่อนด้วยดีจัง <laughs> ตอนนั้นผมก็ยังไม่แน่ใจนะผมว่าทำคลิปไปได้ไงอยู่ๆก็คิดอยากจะลงตอนแรกอ่ะผมเคยคิดอยู่เหมือนกันว่าครั้งหนึ่งผมอยากทำคลิปเหมือนให้ดังเหมือน PewDiePie ถ้าใครเคยดู YouTube นะครับคนสวีเดนก็แบบมีคนตามตอนนี้หลัก100 ล้านแล้วผมคงไม่ได้กะว่าถึง100 ล้านหรอกแต่ว่าก็ลงคลิปสนุกๆแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอไอ้ลงคลิปแรกกลับดังเนี่ยแหละทำให้เราก็เกิดความกลัวเล็กๆน้อยๆต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมก็อัดคลิปที่ตัวเองเนี่ยนะครับบรรยายความรู้สึกของตัวเองกับเว็บนี้มาตลอด4 ปีที่ผ่านมาว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้ก็เหมือนเอามาแปลภาษาไทยแล้วก็มาลงกันเอง <laughs> ในพอดแคสต์ตัวเองถ้าบอกว่าตอนนั้นที่ลงเนี่ยพอลงเสร็จใช่ไหมครับแล้วมันก็ดังพอมันก็ดังเนี่ยความปรากฏว่าคือมันไม่ได้มีแรงกดดันจากข้างนอกหรืออะไรนะครับคือทุกคนก็ชมว่าเอ้ยน่ารักนู่นนี่นั้นนู่นเพราะผมก็เต้นแบบเขินๆอายๆนึกออกไหมก็อารมณ์คนไม่ ไม่เคยอัดคลิปแบบจริงจังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแค่ลงขำๆจริงๆก็มีแบบเขินบ้างอะไรบ้างคือเขาก็บอกเว้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยพอคนพูดกันเยอะๆทำให้ผมเกิดแรงกดดันกับตัวเองตอนนั้นจำได้เลยว่าแบบลงคลิปที่2ลงอย่างเร็วเลยเพราะว่าผมไม่รู้จักการตั้งเวลา ก็แบบเหมือนลงแบบ4วันถัดไปก็ลงแล้วแล้วก็หายไปเลยหลังจากนั้นคือลงน้อยมากคือเดือนละครั้งแล้วก็เว้นไป3เดือน5เดือนบ้างนั่นคือหายไปนานมากด้วยสาเหตุที่ว่ากลัว เพราะว่าแบบถึงแม้ว่าคนเขาจะชมว่าเอ้ยเต้นน่ารักเต้นอะไรแต่ว่าในใจตัวเองก็อยากให้แบบเอ้ยเราเต้นออกมา perfect เราต้องซ้อมให้หนักกว่านี้ถ่ายทุกครั้งสู่เอ้ยมันไม่ใช่มันยังไม่ถึงต้องหนักกว่านี้ต้องซ้อมหนักกว่านี้ต้องเป๊ะกว่านี้ ก็เลย สุดท้ายจากที่ดูเหมือนจะดังก็เลยกลายเป็นไม่ดังหมด <laughs> อดเปิดตัวในจีนไปเลยเสียดายเนาะแต่ก็นะครับก็หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปผมก็ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทางไทยก็เริ่มมีเราเริ่มไลฟ์กันแล้วรู้สึกว่า Facebook Live จะเริ่มมีขึ้นแล้วมั้งแล้วก็ของจีนก็เริ่มทำตามมีไลฟ์ตามเพราะว่าตอนนั้น Twitch เริ่มดังแล้วก็ Facebook Live ก็เริ่มดัง YouTube Live ยังไม่มีมั้งผมจำไม่ได้แต่ Facebook Live แน่ๆแล้วก็มีเนี่ยแหละครับเว็บการ์ตูนผมก็ทำไลฟ์ตาม ช่วงนั้นผมก็เล่นไลฟ์ไปเยอะเหมือนกันก็ผันตัวจากคนที่ลงคลิปไปเล่นไลฟ์แทน แต่ความปรากฏว่าจริงๆผมก็มาตอนหลังๆผมเริ่มพิจารณาตัวเองแล้วตอนแรกไลฟ์เล่นเกมก็มีคนมาบอกว่าแบบคือ FC นั่นแหละบอกกันเองว่าแบบผมเป็นคนเล่นเกมเครียดเล่นแล้วเครียดอะมันก็ไม่ได้น่าดูมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนึกถึงภาพตาเอก HRK ใครตามมีความฝันว่าอย่างนั้นสักครั้งหนึ่งแต่ว่าด้วยความบอกว่าตัวเองเล่นเกมไม่ได้เก่งมากภาคก็ไม่เก่งแปลฉับพลันก็ไม่เก่ง <laughs> สรุปไม่มีอะไรเก่งสักอย่างก็เลยทำไม่ได้ไปไปมาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไลฟ์เต้นอันนี้ผมไลฟ์ตั้งแต่ซ้อมเต้นจนกระทั่งเต้นจริงต้องบอกเลยว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ โอเคเราชอบเต้นเราเต้นได้แล้วคนอื่นบอกว่าดีแล้วเราก็ซ้อมเต้นเพราะว่าวันหนึ่งจะได้อัดคลิปความปรากฏว่า FC ก็มาลงในกลุ่มอีกบอกว่าเนี่ยเราเข้าใจว่าซ้อมเต้นมันก็ต้องเต้นเพลงเดิมมันก็เต้นท่อนเดิมใช่ไหมครับคือมันไม่มีทางจากหัวไปถึงท้ายได้ตลอดทุกวัน เราก็แบบเอ้ยวันนี้เราเต้นแค่30วิเอา30วิเนี่ยเก็บ1ชั่วโมง2ชั่วโมงเก็บให้ได้แล้วค่อยๆต่อจนสุดท้าย ก็ FC ก็บอกว่า ฟังจนแบบจนหลอนประสาทไปเรียบร้อย <laughs> คืออารมณ์ว่าติดหูไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเพลงเดิมซ้อมกันมาแบบ 8-9 วันอย่างเงี้ยเป็นเพลงนี้ตลอดสุดท้ายก็เลยไม่ได้ไลฟ์ตอนหลังก็เปลี่ยนมาไลฟ์เกม Just Dance หรือเกมเต้นนี่แหละครับในเครื่องเกมก็มีปัญหาอีกเพราะว่าโอเคตอนแรกมันก็ไลฟ์ได้ตอนหลังๆเนี่ยเราติดว่าเกมมีลิขสิทธิ์เพลงคือในจีนไม่มีปัญหาเรื่องนี้เราไลฟ์เพื่อ entertain เราสามารถทำได้แต่พอมาเป็น Facebook Live กับ YouTube Live ก็กลายเป็นว่า โดนดูดเสียงบ้างโดนบล็อกบ้างอะไรบ้างสุดท้ายก็เลยไม่ได้ไลฟ์สักทีหลังๆก็เลยจบเรื่องการเป็นสตรีมเมอร์ของผมไปโดยปริยายเพราะว่าผมชอบเล่นเกมแนวดนตรีมากกว่าที่แบบเกมแนวอื่นเพราะเกมแนวอื่นก็เล่นไม่เก่ง กลับมาที่เว็บจีนต่อเพราะว่าตอนหลังเกิดอะไรขึ้นตอนช่วงประมาณปีที่แล้ว เว็บนี้เกิดการเหมือนโดนบล็อกจากรัฐบาลไปทีหนึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าด้วยสาเหตุอะไรอยู่ๆก็หายไปช่วงนึงแล้วก็กลับมาแล้วก็น่าจะโดนทางด้านรัฐบาลเขาคาดโทษไว้ ก็เลยมาเปลี่ยนรูปแบบตอนนี้กลายเป็นว่า ID ผมเนี่ยต่อให้ยืนยันตัวอันนี้เว็บนี้ต้องยืนยันตัวนะครับต้องบอกก่อนยืนยันตัวทุกคนนะ คือจริงๆเว็บจีนหลายๆเว็บก็ต้องยืนยันตัวแบบมีบัตรประชาชนยืนยันตัวชื่ออะไรเลยนะ พอผมก็ยืนยันตัวโดยใช้พาสปอร์ตตอนนี้เนี่ย ID ผมเพราะว่าเป็นยืนยันตัวด้วยพาสปอร์ตใช่ไหมครับเป็นต่างชาติก็ไลฟ์ไม่ได้ นี่ก็เลยจบการเป็นสตรีมเมอร์ในจีนโดยถาวร <laughs> จนกระทั่งสุดท้ายแล้ว ก็มาถึงช่วงปีที่ผ่านมาผมได้ทุนมาเรียนจีนใช่ไหมครับความคิดนี้ก็กลับมาอีกครั้งที่ว่าเอ้ยผมอยากจะทำคลิปบ้างอยากจะทำอะไรบ้างแล้วก็นั่งคิดอยู่นานเหมือนกันว่าเอ้ยเราควรจะต้องทำยังไงดีกับชีวิตสุดท้ายมาจบที่ว่าเอ้ยเพราะเราเรียนเรื่องการสอนก็เลยคิดว่าทำคลิปเกี่ยวกับการสอนภาษาไทยดีไหมนี่แหละครับตอนนี้ channel ของผมที่อยู่ในจีนเนี่ยหลักๆเลยคือการสอนภาษาไทย ที่ผมมุ่งมั่นที่ลงการสอนภาษาไทยตอนนี้ต้องบอกว่าสามารถมาดูได้แต่ผมไม่บอกหรอกว่า channel ไหน <laughs> ทิ้งไม่สงสัยดีกว่าสอนภาษาไทยใช้ไอ้หนังสือเรียนภาษาไทยรุ่นแก้วกล้าเพราะว่าเป็นรุ่นของผมที่เรียนเนาะ <laughs> รุ่นนี้คงเป็นรุ่นใหม่ไปละ เราถนัดแก้วกล้าเราก็สอนแก้วกล้าไปก็ใช้เทคนิคการสอนต่างๆที่ตัวเองเรียนมาในวิชาเรียนแล้วก็ลองมาถ่ายทอดดูว่าเอ้ยเราใช้วิธีการสอนแบบนี้กับคนจีนแล้วใช้หนังสือโดยคนไทยเองมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็ถามว่าผลตอบรับดีไหมจริงๆผมดูจากข้อมูลของคนดูแล้วก็ไม่ได้เยอะมากอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นคลิปเรื่องการสอนด้วย คลิปการสอนคลิปการศึกษาจะเป็นคลิปที่คนดูค่อนข้างน้อย คลิปหนึ่งดู77คนเองอันนี้คลิปแรกที่ลงเลย77คนล่าสุดที่ลงคือ37คนก็คงจะไล่ๆดูกันไปเรื่อยๆผมสอนตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกจนมาสระต่างๆแล้วก็ เริ่มเข้าเรื่องของกล้ากับแก้วรถไฟมาตามารถไฟถ้าใครทัน <laughs> เนี่ยนะฮะตอนนี้เพิ่งถึงบทที่6เองอาทิตย์นี้เพิ่งอัดบทที่7เสร็จแล้วก็ทำซับโชคดีด้วยนะครับผมว่าผมได้เพื่อนๆจากทีมซับมาช่วยทำซับภาษาจีนให้เวลาที่สอนเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่เห็นแหละเขาก็บอกว่าเอ้ยจะดีเหรอถ้าทำแบบไม่มีซับน่ะเพราะว่าแบบบางทีบางคนดูแล้วไม่รู้เรื่องเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนต่างชาติด้วยแล้วก็คนจีนเขานิยมมีซับถ้าสังเกตดู ในหนังจีนนะครับ หนังจีนข้างล่างจะมีซับเสมอ เพราะว่าสำเนียงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นซับยังไงทั้งประเทศเหมือนกันอยู่แล้ว เขาก็เลยอาสามาช่วยทำซับให้ผม และให้ผมเติมภาษาไทยเอาเอง ก็ถึงแม้ว่าตอนนี้จะแบบไม่ได้ดังมากอะไรมาก แต่ก็ต้องบอกว่าฐานแฟนคลับจริงๆผมก็ยังมีอยู่นะฮะ <laughs> ด้วยความภาคภูมิใจมาก คือผมมีตั้งแต่ตอนที่ทำคลิปตอนแรกที่เป็นเต้นของอุมารุจัง ตอนแรกเนี่ยก็ตกอยู่1,000 คนพันกว่าๆผมเคยมีจำนวนแฟนคลับสูงสุดที่ 1,188 คน แต่ว่าก็จากที่ห่างหายไปก็มีตกบ้างเพิ่มบ้างอะไรบ้าง มีคนหลุดเข้ามาเพิ่มบ้างระหว่างทาง แล้วก็จากไปในระหว่างปีที่เห็นว่าผมไม่ขยับ ก็ลดไปลดมาตอนนี้หลังจากที่ลดไปแล้วประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 1,160 มั้งครับ ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาที่ 1,170 คน ก็ถือว่าดีฮะ อาจจะไม่ใช่คนที่เป็น Content Creator ที่ยิ่งใหญ่มากมาย แต่เราก็เริ่มจากจุดเล็กๆ คือต้องมาเล่าประสบการณ์กันว่าสิ่งที่ยากในการทำคอนเทนต์ในประเทศจีนเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เหมือน YouTube ไปเสมอ คือ YouTube เราลงคลิปอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดกฎหมาย มันก็จะไม่โดนอะไรใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเว็บค่อนข้าง strict แล้วก็อย่างที่บอกเป็นประเทศจีนด้วย แล้วก็เว็บก็โดนเพ่งเล็งจากทางรัฐด้วย เพราะสมัยก่อนเว็บค่อนข้างอิสระ แล้วก็มันก็เลยเถิด แล้วก็รัฐก็เลยก็ต้องลงมาปราบกันบ้าง ตอนนี้เวลาลงคลิปเนี่ยก็ต้องจำแนกประเภทว่า เอ้ย เป็นคลิปประเภทไหน อะไรใส่ให้ครบ กรอกข้อมูล แบบว่ารายละเอียดของคลิปนี้ อะไรยังไงร่วมกิจกรรมอะไรไหม กิจกรรมเว็บนี้เยอะมากจะบอก ก็เนี่ยแหละฮะ กว่าจะลงคลิปหนึ่งได้ ก็ต้องเหมือนกับว่าอัพโหลดคลิปเสร็จแล้วต้องไปรอเขาตรวจอีกนะ ต้องไปรอเขาเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ผ่านถึงได้ลง ถ้าเซ็นเซอร์ไม่ผ่านถึงตีกลับ แล้วก็ผมยังไม่เคยโดนตีกลับนะ ผมได้ยินแต่ว่ากลุ่มที่ทำซับเขาบอกว่าหลายคลิปเหมือนกัน ก็โดนตีกลับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง ดีแล้วแหละ อย่าโดนตีกลับเลย นี่แหละครับ การทำคอนเทนต์ในจีน สิ่งที่ยากที่สุดก็คือภาษา เพราะเราไม่ได้เก่งภาษาเหมือนคนจีน แล้วอีกหลายๆอย่างคือตบมุกหรืออะไรเงี้ย เราไม่สามารถใช้มุกไทยเอาไปตบที่จีนได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าจุดที่เราขำมันเป็นคนละจุดกัน ทำให้มุกไทยไปจีนไม่ขำ มุกจีนมาไทยก็ไม่ขำเหมือนกัน แอบนอกเรื่องเล็กๆ คือผมก็เลยค่อนข้างบูชาทีมพันธมิตรมากที่สามารถแปลมุกจีนออกมาแล้วได้ขำด้วย <laughs> นะครับ จริงๆผมก็ดีใจนะที่ เอ๊ะ ผมมาอยู่เว็บนี้จริงๆผ่านไป4ปีแล้ว แล้วก็เราก็ยังมี FC ที่ยังคอยติดตามเราอยู่ ผมมีกลุ่ม FC ที่อยู่ใน QQ ด้วย กลุ่ม FC QQ เนี่ย จริงๆก็มีจำนวนคนหลายสิบคน น่าจะ 55 คนตอนนั้นที่สูงที่สุดที่เคยทำ ก็ระหว่างทางก็มีคนออกไปบ้างอะไรบ้าง คนที่เคยตามเรา คนที่เคยชอบเรา เข้าเข้าออกออกฮะ ตอนนี้มี 83 คนแล้ว ผมไม่เคยสังเกตเลย ยิ่งอยู่ยิ่งเยอะ ก็ดีนะครับ เมื่อ มี FC มีอะไรเราก็ไม่ได้ดังมากเราก็ทำไปเรื่อยๆเอาที่สนุกว่ากันไปนี่เป็นประสบการณ์เล็กๆแล้วกันที่จะมาแชร์กันก็จะพยายามคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ให้จะมาเล่าสู่กันฟังว่าเอ้ยผมผ่านอะไรมาบ้าง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากขอขอบคุณชาว Infinity Podcast ทุกท่านนะครับไว้มาพบกันใหม่อ้ออีกเรื่องหนึ่งอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถึงแม้ว่าผมจะติดตามข่าวภาษาไทยดูว่าเราเริ่มปลดแล้วแต่อย่าลืมว่าอย่าลดการ์ดต้องโฆษณาเหมือนทางรัฐเขาอย่าลดการ์ดนะครับอย่าลืม stay safe ใส่หน้ากากทุกครั้งล้างมือให้บ่อยๆแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับทุกท่านขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ